สวัสดีจ้าพี่น้อง ยายเพ็ญก็จักสิถ่ายหยังให้เบิ่งพี่น้อง ถ่ายเบิ่งแต่ผักนี่แหละ แต่ว่าผักมันก็งามขึ้นไปเรื่อยๆ พี่น้อง มื้อนั้นยายเพ็ญเฮ็ดให้เบิ่งกะเริ่มปลูก หลังจากมื้อนั้นมางามแล้วพี่น้อง กวางตุ้งฮ่องเต้สิออก คะน้าอยู่หั่นก็ตัดสิเบิดแปลงแล้ว แต่ละแปลงข่อยก็บ่ใหญ่ดอกพี่น้อง <laughs> เฮ็ดเบิ่งผักข่อย น้ำนี่ตีแหลกเข้าไปเบิด อันกระจิกกระจอกคอรอแคแลพี่น้อง ลางเทื่อมันพื้นที่มันบ่หลายก็ได้เฮ็ด หว่านหม่องละเล็กละหน่อยพอได้กินกิน มันหลายก็คือแบ่งไปขายนำพี่น้อง เฮ็ดไว้ถ้ากินหั่นล่ะ เอาแบ่งไปขายพร้อม เบิ่งบักถั่วยายเพ็ญ มื้อนี้ได้ 100 แต่ว่าหมากก็ยังยะ หมากที่มันใหญ่หั่นยังย่างอยู่พี่น้อง คันเก็บเบิดคู่หมากหั่นก็สิได้อยู่ดอกประมาณ 150 เงินพี่น้อง บักถั่วบ่หลายเด้ บักถั่วปลูกบ่หลายดอกพี่น้อง ขึ้นอยู่กับว่าหมากมันสิดกให้เฮาหรือบ่ดก กะว่าดกกะบ่ปานใดพี่น้อง กะใช้ได้อยู่ กะใช้ได้อยู่พี่น้อง คันดกคักนี่ โอ้ย ยายเพ็ญเก็บมาปลูกซองหนึ่งรับรองว่าได้ คันมันเฮงนี่ 200 เด้อพี่น้อง อันนี้บ่ฮอด อันนี้มันบ่ดกปานใด ยายเพ็ญปลูกถี่บ่ของจังใด พี่น้อง หมากมันก็บ่ถี่แล้วเนาะพี่น้อง ก็ธรรมดาพอดีพองาม ยายเพ็ญก็เอาหลานแน่ มาเฮ็ดสวนผักนำแน่พี่น้อง ให้ตายัดเอาผ้าซอยนำ เอาบักหุ่งสองต้น ต้นหนึ่งเป็นหมาก ต้นหนึ่งบ่เป็น พี่น้อง ปลูกถิ่มไว้นี่ล่ะพี่น้อง ถ้าได้กินมันก็ได้กินอยู่ บักหุ่งนี่ปลูกง่ายที่สุด บักต้นบักแข้งบักหยังมีเบิดนี่ บักหุ่งต้นนี้ก็ดกเด้อพี่น้อง <laughs> เอามาปลูก ฝนตกมาเทื่อหนึ่งสองเทื่อแล้วก็มีเบี้ยบักหุ่งก็เอาลงมาเสียบถิ่มไว้ล่ะพี่น้อง ถ้าได้กินว่าซั่นมันก็เป็นหมากให้ได้กินอยู่ เออ ดกอยู่พี่น้อง ปลูกถิ่มไว้ล่ะ อันนี้ก็พันธุ์งามอยู่พี่น้อง อันนี้หัวก็ปลูกใหม่ๆ เลยนี่ อันได้ 4-5 มื้อแล้วพี่น้อง ทันได้เปิดดอก มันทันได้ ต้นทันได้แข็งแรง โอ้ย กะหล่ำยายเพ็ญว่าสิมาเอาหญ้าออกมื้อใดก็บ่ได้เอามาเอาจักเทื่อ พุ้นน่ะ หญ้าขึ้นเต็มละ เพราะว่าเอาปุ๋ยใส่ร่อง ใส่ร่อง หญ้าก็ขึ้นแล้วพี่น้อง บ่ได้เอาออก มันหันเป็นป่าอยู่หั่น นั่นก็เอาปุ๋ยใส่ป่าบักพริกพี่น้อง เสียหญ้าออกนำ ก็เป็นหมากเป็นดอกแล้วพี่น้อง เสียหญ้าออกนำก็ไคแน่พี่น้อง งามอยู่ เอาหญ้าออกแล้วก็แปน หญ้า โอ้ย เกิดได้เกิดดี ตัวนี้ก็เกิดนำก้นแล้วพี่น้อง ขนาดว่าเอาออกเลยเด้นี่ ยังเกิดนำก้นอยู่นี่ จักมันเป็นหยังมันคือบ่งามให้ข่อยบุบักพริก บ่ยากดอก มันงามขึ้นส่ำนี้ก็เอาแล้วพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจั่งใด เฮากะใส่ปุ๋ยพอดีพองามแหละ ใส่ได้หลายกะคือสิโพด ปลูกไว้ให้มันพอได้อยู่ได้กินนี่แหละพี่น้อง มันงามมันหลายเฮาก็เอาไปขายนำพี่น้อง พอได้กินได้ใช้ได้สอยไป บ้านนอกเฮา เฮาบ่มีเงินเดือนเงินดาว ซาวไร่ซาวนาเฮา เฮ็ดไปจั่งซี้ล่ะ ก็ถือบักจกไปนำ เสียหญ้าไปนำพี่น้อง บาดมาเบิ่งหม่องนี้ข่อยบาด ป่าบักเขือข่อย โอ้ย พี่น้องเอ้ย มือมันตาย โอ้ย แห้งก็แห้งแท้ มันตายแล้วพี่น้อง มันได้ย่างส่ำนี่ล่ะ เขือก็เลย เป็นหมากแล้วพี่น้อง เป็นหมากให้ข่อยแล้วเด้อ เสียหญ้าไปนำพี่น้อง หลายโพดหญ้า โอ้ย อยู่ในร่องมันที่สิได้ สิมาเอาอยู่ในร่องออกหรือบ่านี่ เพราะว่าหยัง โห้ยปุ๋ยใส่ร่อง หญ้ามันเลยเกิดไว นี่พี่น้อง บ่งามดอก ตายหลาย ต้นใดย่างก็เป็นหมาก หมากก็บ่ดก เจ้าบักเขือพันธุ์หยัง มันนั่นเทพ มันนั่นเทพประทาน เทพประทาน เทพประทานหยังคือบ่ประทานหมากให้มันดก โอ้ จืดปุ๋ยละ ว่าสิโห้ยปุ๋ยมื้อใดบ่ได้โห้ยพี่น้อง เดี๋ยวมาเอาหญ้าอยู่ร่องอันมะเขือนี่พี่น้องนะ โอ้ย เอาออกบ่ได้พี่น้อง เฮาโฮยปุ๋ยลงนี่ ต้องเอาออกนำ พี่น้อง มื้ออื่นตาหยัดว่าสิเอาน้ำเข้า ก็สิได้มาเอาออกก่อน เดี๋ยวนี้บ่ได้เอาออก รอบหน้าละพี่น้อง มันสิงามกว่าเก่าบัดนี้ พุ่นน่ะ อู้ย ตายโลด เดี๋ยวเบิ่งเนี่ย หญ้า เสื้อสิเฮ็ดหม่องหนึ่งแล้ว พอสิโง่มาหม่องหนึ่งก็หญ้าขึ้นแล้วพี่น้อง หม่องนี้บ่มีต้นมะเขือ ต้นมะเขือตายพี่น้องเอ้ย คันบ่ตายก็งามอยู่ มันตาย ต้นใดยังก็เอา ก็เป็นหมากให้พี่น้อง ก็สิพอได้เก็บอยู่ดอกนะ สะออนหญ้าเด้อบาด หมากมันพี่น้อง ต้นก็บ่งามพอปานใดดอก เออ ก็มีหมากอยู่ เอาส่ำนี้ซะก่อนเนาะจ้า พ้อกันคลิปหน้า อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ยายเพ็ญแหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า